สวัสดีค่ะ ชาวลัคนามังกร ราศีมังกรทุกท่านนะคะ คลิปนี้เป็นการทำนายดวงความรักความสัมพันธ์รายปักษ์ค่ะ ก็เป็นปักษ์ที่2มาแล้วนะคะ หลายคนถามว่าเมื่อไหร่จะมา <laughs> นะคะ พอดีว่าส้มก็ทำคลิปสอนอยู่ด้วยเนาะ ก็เลยบางทีอาจจะช้านิดนึงนะคะสำหรับ คลิปนี้นะคะ แต่ว่าก็มาตามปกตินะคะ ไม่ได้ล่าช้ากว่าวันปกติแต่อย่างใดนะคะ อาจจะแบบใกล้ๆถึงเวลานะคะ ก็ให้ผลเหมือนเดิมนะคะ วันที่ 16 นะคะ ถึง 31 พฤษภาคมเลยนะคะ แล้วก็การทำนายเหมือนเดิมเลยนะคะ ลัคนากับราศีนะ ส้มปักหมุดไว้ให้ด้านล่าง สามารถที่จะเข้าไปนะคะ ดูได้เลยเช็คได้เลยนะคะ ตรงคอมเมนต์เข้าไปเช็คได้เลย คลิกลิงก์เข้าไปดูได้เลยว่า คุณเกิดลัคนานี้ราศีนี้หรือเปล่านะคะ แล้วก็ในการทำนายครั้งนี้เป็นการทำนายรวมให้กับทั้งคนโสดและคนมีคู่นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยวิธีการดูรวมให้ได้ประโยชน์ก็คือ การที่คุณหยิบยกเอาแต่สิ่งที่เป็นประโยชน์ สิ่งที่ส้มแนะนำแล้วคุณคิดว่าเอานำไปใช้แล้วมันจะเกิดประโยชน์ในเรื่องความรักของคุณ เกิดสิ่งที่ดีๆกับในเรื่องความรักของคุณ คุณก็หยิบไปใช้นะคะ ถ้าเกิดว่าคุณคิดว่าสิ่งไหนไม่ตรงไม่ใช่ก็ไม่ต้องหยิบไปใช้นะคะ แล้วก็ถ้าต้องการคำทำนายที่แม่นยำรายบุคคลต้องดูดวงส่วนตัวเท่านั้น ใครอยากดูกับส้มหรืออยากจะเรียนดูดวงกับส้มก็ติดต่อเข้ามาได้ทางไลน์ทั้งสองเลยนะคะ แล้วก็ทาง Facebook ก็ได้นะคะ หรือว่า Twitter IG ก็ได้แล้วแต่สะดวกเลยนะคะ โอเคค่ะ เริ่มจากคนมีคู่ก่อนเนาะนะคะ ทั้งผูกมัดและไม่ผูกมัดนะคะ รวมถึงคนที่ยังมีคนคิดถึงอยู่ด้วย ถือว่ามีคู่กรณีหมดเลยนะคะ คุยกันมามากกว่า 6 เดือนแล้วค่ะ ถือว่ามีคู่ค่ะ ถือว่ามีคู่กรณีเนาะ มาดูรวมกันตรงนี้นะคะ อันดับแรกนะคะ ได้ไพ่2เหรียญนะคะ ไพ่2เหรียญเนี่ย ส้มมีความรู้สึกว่ามันเริ่มมีความลังเลสำหรับบางคนนะคะ คนมีคู่เริ่มรู้สึกคืออยากจะปรับตัวแล้วก็ประคับประคองความสัมพันธ์มากๆเลยนะคะ ถึงแม้ว่านะจะมีใครบางคนนะคะ ในที่นี้ที่เป็นสเตรนหัวกลับนะคะ งานนี้อาจจะมีนะคะ หมายถึงบุคคลที่3ที่เข้ามาก็ได้นะคะ เป็นบุคคลที่3ที่เข้ามาอาจจะเป็นในลักษณะของบรรดาญาติๆที่เป็นผู้หญิงนะคะ หรือว่าในลักษณะของผู้หญิงอีกคนนึงเลยก็ได้ที่มาสร้างความปั่นป่วนนะคะ ให้กับครอบครัวนะคะ หรือว่าชีวิตคู่ของชาวมังกรนะคะ หรือไม่ก็เป็นชาวมังกรเสียเองนะคะ ที่หงุดหงิดนะคะ เกิดอาการหงุดหงิดนะคะ เพราะว่ามีใครบางคนนะคะ ไพ่ก็ขึ้นมาว่าหงุดหงิดเพราะอะไรนะคะ มีใครบางคนพยายามที่จะปรับตัวแหละ แล้วเขาก็พยายามที่จะมอบสิ่งดีๆให้กับเราด้วยนะคะ เป็นเด็กถือถ้วย แต่ว่าตัวเขาเองเนี่ยนะ อาจจะมีความรู้สึกรักอิสระด้วยนะคะ คือเป็นความรู้สึกที่เหมือนกับว่า ยังเป็นพ่อพวงมาลัยอยู่นิดๆอะนะคะเป็นความรู้สึกเจ้าชู้แล้วก็รักอิสระอยู่นิดๆนะคะไม่ได้เยอะไม่ได้ถึงกับแบดบอยมันทำให้อีกคนนึงรู้สึกว่าแบบ เอ๊ะทำไมเขาแลแบบไม่เหมือนไม่ได้จริงจังกับเราหรือจริงๆแล้วเราอาจจะยังไม่พอในสิ่งที่เขาให้มานะคะเป็นความรู้สึกที่มันเหมือนกับว่าเราเหวี่ยงอะ โดยเฉพาะชาวมังกรที่เป็นสาวๆนะคะบรรดาสาวๆคุณผู้หญิงทั้งหลายนะคะ แฟนคุณในช่วงนี้แฟนคุณคู่กรณีของคุณนะคะอาจจะมีการส่องคุณมีการสนใจคุณแหละมีการให้ของคุณอะไรแบบนี้นะแต่คุณอะบางทีคุณไม่เอาคุณไม่รับนะคะหรือคุณอาจจะเหวี่ยงเขาว่าแค่นี้เหรอไม่พอหรอกอะไรประมาณนี้นะคะมันอาจจะมีการเหวี่ยงทางด้านอารมณ์ได้ทั้งที่อีกคนหนึ่งได้พยายามแล้วนั่นก็อาจจะเป็นเพราะมันเกิดกรณีเดิมๆเนาะนะคะมันอาจจะมีกรณีอะไรเดิมๆที่เป็นเรื่องราวเก่าๆที่ทำให้ฝ่ายหญิงรู้สึกว่าไม่โอเคแล้วก็ยังเก็บอารมณ์ที่ไม่ดีอะนะคะมาจนถึงปักนี้นะคะเพราะฉะนั้น ส้มแนะนำว่านะคะฝั่งไหนที่รู้สึกว่าตัวเองเนี่ยเครียดนะคะหรือว่าหงุดหงิดเกินไปนะคะให้เรากลับมาดูตัวเองนะเพราะว่าในช่วงปลายปักเนี่ยมันมีเกณฑ์นะคะที่อาจจะแบบความสัมพันธ์เปราะบางนะคะถึงขั้นทะเลาะเบาะแว้งกันได้นะคะโดยที่ตัวคนที่เหวี่ยงเองนั่นแหละที่จะทำให้มันเกิดขึ้นเพราะว่าส้มเห็นว่าทางฝั่งที่เป็นในโซนของผู้ชายเนี่ยนะคะถึงแม้ว่าเขาจะมีความเป็นพ่อพวงมาลัยหรือว่ารักอิสระอยู่บ้างนะคะแต่เขาพยายามทำทุกอย่างให้มันดีขึ้นนะสี่ถ้วยหัวกลับนะคะเขาพยายามทำทุกอย่างให้มันดีขึ้นแต่ถ้าเกิดทำไปทำมาแล้วมันไม่ดีขึ้นน่ะ ทำไปทำมาแล้วคนที่ ควรที่จะให้อภัยได้แล้วอะควรที่จะแบบหยุดในเรื่องการโกรธความเจ็บปวดอะไรได้แล้วอะยังหยุดไม่ได้เนี่ยนะคะก็อย่างที่บอกแหละค่ะว่าเขาอาจจะมีการส่องหรือมีการมองหรือมีการหาหนทางใหม่ไว้ในใจได้นะว่าถ้าเกิดฉันทำเต็มที่แล้วฉันขอโอกาสแล้วแล้วถ้าเธอไม่ให้อ่ะฉันก็ไม่สนใจได้เหมือนกันนะจะเป็นอารมณ์นี้เลยนะคะอาจจะไม่สนใจแล้วก็อาจจะแบบอยู่ดีๆก็เงียบไปหายไปนะคะหรือขอเลิกความสัมพันธ์เลยก็เป็นไปได้ขอหยุดความสัมพันธ์เลยก็เป็นไปได้เหมือนกันเพราะฉะนั้นจึงขออยากบอกชาวมังกรนะคะคือถ้าชาวมังกรเป็นฝั่งผู้ชายเนาะคุณก็จะพยายามแหละใจคุณยังอาจจะลังเลว่าคนนี้ใช่หรือเปล่านะคะแต่คุณก็พยายามที่จะรักษาไว้แต่ถ้าเกิดอีกฝั่งหนึ่งแบบเหวี่ยงกับคุณมากเกินไปคุณอาจจะเริ่มที่จะมีคนในใจเพื่อสำรองไว้ คุณกลัวว่าวันหนึ่งเนี่ยเขาอาจจะไม่พอใจแล้วเอ้าเขามีใหม่ไปก่อนแล้วคุณล่ะอะไรประมาณนี้เนาะนะคะเป็นความรู้สึกที่ต้องสำรองในเรื่องของจิตใจอะนะคะคุณกลัวว่าจะเป็นแบบนั้นนะคะซึ่งถ้าวันใดวันหนึ่งคุณรู้สึกว่าแบบมันไม่ไหวแล้วจริงๆนะคะคุณรู้สึกว่าทำดีก็แล้วขอโอกาสก็แล้วแต่ถ้าเขาไม่ให้ยังไงเราก็ต้องไปต่อในทางของเราแบบนี้นะคะปักนี้ในปักนี้นะชาวมังกรส่วนใหญ่จะคิดแบบนี้นะคะเพราะฉะนั้นสาวๆชาวมังกรเนาะนะคะก็ อย่าหวั่นไหวนะบางทีมันอาจจะมีอะไรที่เข้ามาแหละนะคะ มีเข้ามาอีกโดยที่คนของเราอ่ะ เขาก็ยังทำดีกับเรานะแล้วก็ไม่ได้สนใจอะไรใหม่ๆที่เข้ามานะคะเพียงแต่ว่า ไอ้คนที่มันพยายามจะเข้ามาเนี่ยพยายามที่จะพูดเรื่องเก่าอ่ะพูดเรื่องเก่าเอาเรื่องเก่าๆที่คนของเราเคยไปสนใจเขาอะขุดขึ้นมาแบบนี้ทำให้เรารู้สึกเหวี่ยงเพราะฉะนั้นการนิ่งสงบสยบความเคลื่อนไหวและ ดูแค่คนของเราอะดูใจแค่เรากับคนของเราเนี่ยคือสิ่งสำคัญที่สุดนะคะเอามาดูผู้ที่มีอิทธิพลนะคะ กับชาวมังกรนะมีชาวธาตุใดราศีใดบ้างนะคะแล้วก็ เขาคิดอย่างไรกับคุณในปักนี้นะคะ สามดาบนะ ชาวธาตุลม ชาวมังกรเหมือนกันนะคะชาวธาตุลมอีกแล้ว ชาวธาตุลมค่ะขึ้นไพ่2ใบเลยนะคะคือชาวกุมมิถุนตุลนะคะเขาเจ็บปวดเนาะนะคะมีความรู้สึกว่าเขายังคาอยู่ตรงนี้นะคะในความรู้สึกของความเจ็บปวดนะคะเขารู้สึกว่า สิ่งที่เขาต้องแบกรับอ่ะเขาไม่มีใครนะคะเก้าดาบเขามีความรู้สึกว่าเขาเหมือนกับเขาอยู่คนเดียวนะคะเป็นความรู้สึกที่เหมือนเขาไม่มีใครนะคะเป็นความรู้สึกเจ็บปวดที่เขาต้องแบกรับไว้จริงๆเขาอาจจะเป็นคนทำ นะเป็นคนทำเรื่องนี้ทำให้เขาเจ็บปวดเสียเองคือเขาอาจจะไปมีคนอื่นเสียเองก็ได้นะคะหรือเขาอาจจะต้องเป็นผู้ถูกกระทำก็คือคุณเองอาจจะเป็นคนที่นำความรักสามเศร้ามาทางเขาก็ได้นะคะหรือเป็นความเจ็บปวดในเรื่องของบรรดาญาติๆอย่างที่บอกไว้เนาะนะคะคือเขาอาจจะมีแม่ที่ป่วยก็ได้แล้วทำให้คุณรู้สึกว่าเขาไม่ค่อยมีเวลาให้คุณมากพอหรือคุณอาจจะไม่พอใจก็ได้ที่เขาไปให้เวลาฝั่งนั้นมากกว่านะคะเพราะฉะนั้นก็เป็นในเรื่องของชาวธาตุลมที่มีความเจ็บปวดกันอยู่ภายในแหละนะคะสำหรับใครที่อยู่กับชาวธาตุลมก็ต้อง ถ้าเป็นถึงขั้นสามีภรรยาแล้วนะต้องเอาใจใส่นิดนึงนะคะเพราะว่าดูเหมือนแลเขาจะค่อนข้างคิดมากแล้วก็รู้สึกว่าตัวเองอยู่ตัวคนเดียวมากๆเลยในปักเนี้ยนะคะเป็นภาวะที่ หวุดหวิดจะเป็นโรคซึมเศร้าน่ะนะคะ ชาวมังกรนะคะชาวมังกรช่วงนี้ใจร้อนมากเลยนะคะสำหรับชาวมังกรนะคะไพ่ขึ้นเนาะไพ่อาจจะเกิดขึ้นสลับกันได้นะคะสำหรับผู้กระทำผู้ถูกกระทำนะคะได้ทั้งนั้นเลยนะคะแต่โดยรวมก็จะเป็นความรู้สึกแบบนี้คือชาวมังกรรู้สึกใจร้อนค่ะบางทีทนอะไรไม่ได้นะคะแล้วก็ อย่างที่บอกค่ะในช่วงปลายปักนะมีไพ่สี่ไม้เท้านะคะเป็นการทะเลาะกันนะคะเพราะฉะนั้นต้องระงับอารมณ์ไว้นะคะ ชาวมังกรเองเลยนะคะที่อาจจะมีคู่กรณีเป็นชาวมังกรเหมือนกันเนาะนะคะก็ต้องระวังที่จะฟาดฟันกันด้วยอารมณ์นะคะแต่ก็ยังตัดกันไม่ขาดนะเนี่ย ทะเลาะกันยังไงก็ตัดกันไม่ขาดส้มบอกเลยว่าปักนี้ตัดกันยังไงก็ไม่ขาดให้โมโหกันยังไงนะคะก็ตัดกันไม่ขาดนะคะแล้วส้มดูว่ามีความรู้สึกว่ามันอาจจะเป็นความสัมพันธ์นะคะที่ไม่ผูกมัดกันด้วยหรือเป็นความสัมพันธ์ที่มันแค่เสพติดกันในเรื่องของอารมณ์หรือในเรื่องของบนเตียงซะมากกว่าด้วยนะคะมันเป็นความหลงไหลคลั่งไคล้กันซะมากกว่าคือขาดไม่ได้ก็ไม่รู้ว่าเป็นอะไรประมาณนี้เลยนะคะเอามาดูกันถ้าเกิดไม่ขึ้นธาตุคนของคุณมาดูรวมกันตรงนี้นะคะมาขยายความคนของคุณด้วยนะคะ ผู้ที่มีอิทธิพลกับชาวมังกรที่มีคู่นะคะ ส้มมีความรู้สึกว่าทางเขาเองเนี่ยอาจจะไม่ได้มีคุณคนเดียว นะคะทางเขาอาจจะไม่ได้มีคุณคนเดียวนะเป็นคนที่มี damage แรงแล้วมีเสน่ห์ลึกลับมากๆเลยนะคะตัวเขาเองอาจจะมีความเจ็บปวดอะไรบางอย่างตัวเขาเองก็ไม่เบาหรอกแต่ว่าส้มมีความรู้สึกว่าเขาคิดถึงคุณนะเขารักคุณมากเลยนะคะลึกๆแล้วเขารักคุณแต่ มันก็เป็นความรู้สึกที่แบบเขาก็ห้ามใจตัวเองไม่ได้อะนะคะที่ตัวเขาเองก็อาจจะมีโหมดร้ายๆโหมด dark เหมือน เป็นคนใจร้ายที่รักเธอประมาณนั้นนะเป็นคนร้ายๆที่รักเธอนะคะแล้วเขาอาจจะกำลังประสบปัญหาของอาการป่วยโรคซึมเศร้าความเครียดความคิดมากเนาะหรือว่าอาจจะเป็นการที่อยู่ในความสัมพันธ์รักสามเศร้ากับคุณก็ได้นะคะเพราะฉะนั้นส้มว่าเขายังรักคุณอยู่มากเลยสิ่งที่เขาคิดเขาแอบส่องคุณเขาแอบดูคุณนะคะเขารู้สึกคิดถึงคุณแล้วบางทีที่เขานอนไม่หลับก็เพราะนอยคิดเรื่องของเขากับคุณมากเกินไปแค่นั้นเองเลยนะคะ โอเคมาดูคนโสดนะคะคนโสดชาวมังกร นะคะอาจจะคุยกันไม่ถึง6เดือนนะคะหรือว่าโสดสนิทเลยนะคะ คนโสดชาวมังกรเนี่ย นะคะขึ้นไพ่นะคะส้มใช้ไพ่เซตเดียวกันนะคะสำหรับคนโสดชาวมังกรเนี่ยมีหลายคนนะที่มีตัวเลือกเข้ามามากกว่าหนึ่งนะคะแล้วก็ไม่รู้ว่าจะเลือกใครดีค่ะนะคะไม่รู้ว่าจะเลือกใครดี มีความรู้สึกว่าเราต้องการ เรายังขอเลือกดูก่อนนะคะ อยากจะขอเลือกไปเรื่อยๆก่อนนะคะมีคนมาจีบแน่นอนหรือเราอาจจะกำลังจีบใครอยู่นะคะเนี่ยเด็กถือถ้วยนะคะมันเป็นการมอบสิ่งดีๆนะคะแต่ว่าต้องดูด้วยนะว่าคนที่เข้ามาส้มไม่รู้ว่ามันติดสเตรนหัวกลับเข้ามาด้วยอ่ะเพราะฉะนั้นก็ต้องระวังนะที่คนที่เข้ามาเอ๊ะเขามีใครอยู่แล้วหรือเปล่าหรือมีแม่ที่ดุมากหรือเปล่าแบบนี้นะคะหรือมีญาติผู้ใหญ่ที่แบบ จริงๆแล้วหาคู่หมั้นให้เขาไว้แล้วคลุมถุงชนเขาไว้แล้วหรือเขามีผู้หญิงอีกคนหนึ่งในความสัมพันธ์หรือเปล่านะคะอันนี้ก็ต้องระวัง นะคะแล้วก็ มีคนส่องคุณอยู่เนาะคุณอาจจะกำลังส่องหรือสนใจใครอยู่นะคะอาจจะเป็นคนที่เพิ่งเลิกกับแฟนแล้วก็ได้ คุณอาจจะกำลังสนใจนะคะ คนที่เพิ่งเลิกกับแฟนเลยในตอนนี้นะคะ เพราะฉะนั้นก็ดูด้วยว่าเขาเลิกจริงหรือเปล่าเนาะนะคะ ลองดูนะคะ ก็ ลองไปเรียบๆเคียงๆดูถ้าสนใจใครนะคะ ที่อาจจะแบบเขาเลิกกับแฟนแล้วโดยที่ไม่ได้เกี่ยวกับเรา นะคะ ถ้าสนใจก็ลองเข้าไปดูได้นะคะ ใจคุณอะส้มว่าน่าจะมีคนมากกว่า1คน น่าจะกำลังเลือกอยู่นะคะสำหรับคนที่โสดสนิทคุณน่าจะกำลังจ้องมองใครอยู่ น่าจะสนใจใครอยู่เป็นพิเศษเลยแหละนะคะ แล้วก็มีคนที่ชอบคุณอยู่ด้วยนะเนี่ย ในขณะที่คุณกำลังจ้องมองใครบางคนอยู่นะ ด้วยความรู้สึกว่าอยากได้นะคะ ก็มีบางคนที่จ้องมองคุณอยู่แล้วอยากได้คุณอยู่เหมือนกัน ช่วงนี้คุณอาจจะกำลังรู้สึกว่ารู้สึกว่าเหมือนมีใครมองนะ เหมือนมีใครตาม <laughs> นะคะ เป็นอารมณ์นี้เลยนะคะ รู้สึกว่าแบบ เหมือนมีคนตามเรา เหมือนมีคนมาดูTwitter Facebook มีคนมาตาม มีคนมาตาม IG อะไรประมาณนี้นะคะ รู้สึกว่ามีคนมาส่อง มีคนมามอง ซึ่งคุณไม่น่าจะรู้สึกหรือคิดไปเองหรอก มันมีจริงๆ มีคนที่ชอบคุณจริงๆนะคะ ซึ่ง ตัวเขาเองเนี่ยนะคะ เป็นคนที่ damage แรง คือเป็นคนที่แบบมีเสน่ห์เอามากๆ แต่ว่าก็ต้องระวังเนาะ ที่เขาอาจจะยังสะสางเรื่องราวของตัวเองไม่เสร็จ หรืออาจจะมีภาระปะปังในเรื่องของครอบครัว คุณแม่ป่วยอะไรแบบนี้ก็ลองคุยกันค่ะ ว่าเป็นในกรณีไหน แต่ส้มคิดว่าเขาก็ไม่เบา ดีได้ร้ายเป็นนะคะ เพราะมีไพ่ The Devil ขึ้นมาเนาะนะคะ อ่ะ มาดูนะคะ วิธีการวางตัวนะคะสำหรับชาวมังกรนะคะ ขอ1ใบเลยสำหรับคนโสดและมีคู่ค่ะ วิธีการวางตัวที่ดีค่ะของชาวมังกรนะคะ วิธีการวางตัวในเรื่องของความรักอะนะคะ Page of Cups นะคะ Page of Cups หัวกลับด้วยนะคะไพ่สวยมากเลยเนาะ สีสวยนะคะ Page of Cups หัวกลับนะคะ แสดงถึงถ้าเป็นคนมีคู่ก่อนนะ ถ้าเป็นคนมีคู่นะคะ คุณอาจจะได้เจอกับ คู่รักของเราอะที่ช่วงนี้แหละเขาไม่ค่อยสนใจเรานะคะ หรือว่า เขาเหมือนกับ เขาก็รักเรานะ เขาก็บอกว่าเขารักเราอะ แต่ว่าเรารู้สึกว่าเขาต้องให้เรานำอยู่ตลอด หรือว่า เวลาเราอยากได้อะไรเขาจะไม่รู้ เขาต้องให้เราบอกตลอด มันอาจจะเป็นความรู้สึกรำคาญใจนะคะ ซึ่งเราจะต้องนำเขาอะค่ะ เป็นความรู้สึกแบบนั้นเลยนะคะ แล้วก็วิธีการสำหรับคนมีคู่นะคะ คือ อย่าหยุดสวย อย่าหยุดหล่อ อย่าคิดว่าเราจะต้องหยุดที่คนคนนี้เราไม่แต่งตัวไม่อะไรเลยนะคะ เพราะไพ่บอกว่าคุณต้องบริหารเสน่ห์คุณอยู่ตลอดเวลา ไม่ใช่เป็นการที่ไป flirt กับคนอื่นหรือว่าหาคนใหม่ๆนะ แต่คุณต้องบริหารความสวยของคุณนะคะ ให้สวยอยู่ตลอดเวลา ให้เหมือนสาวๆหนุ่มๆ หมายถึงว่าโอเค ในเรื่องของสภาพร่างกายเนี่ย ก็แต่งตัวให้ไม่น่าเกลียดเนาะ ให้แบบดูสดใส แบบเสถียรอะแบบปกตินะคะ สภาพจิตใจเนี่ยก็ต้องสดใสอยู่ตลอดเวลานะคะ มันถึงจะทำให้สามารถประคับประคองความสัมพันธ์และทำให้คนที่อยู่กับเรารู้สึกว่ามันสดชื่นมีชีวิตชีวาอยู่ตลอดแบบนี้นะคะสำหรับ คนโสดนะคะ คนโสดก็คือเลือกไปได้เลย เลือกไปเรื่อยๆ ยังไม่ต้องรีบนะ ไพ่บอกว่ายังไม่ต้องรีบนะคะ เพราะว่า มีคนเข้ามาหาคุณเยอะ มีคนชอบคุณเยอะมากด้วย เพราะฉะนั้นให้ดูไปเรื่อยๆก่อนได้เลยนะคะ ช่วงนี้ก็ครองตัวเป็นโสดก่อน ใครเข้ามาก็ขอคุยก่อน หรือบอกว่าอยู่ในระหว่างการเลือกก่อนก็ได้ มีคนพร้อมที่จะรอคุณนะคะ เพราะฉะนั้นโสดไปก่อนได้ไม่มีปัญหานะคะ ไม่ต้องรีบร้อนนะคะ ใช้เวลาเลือกได้นานเลย มีคนรอคุณแน่นอนนะคะ ใครไม่รอก็ปล่อยไป <laughs> นะคะอ่ะมาดูนะคะไพ่ Oracle ไพ่นางฟ้าเป็นวิธีการแนะนำในเชิงบวกนะคะ ขอ3ใบนะคะ Angel of Wealth งานดีไง ชาวมังกรคุณก็แค่เรื่องความใจร้อนเท่านั้นนะเนาะที่คุณจะต้องควบคุมนะคะ งานจะดีขึ้นมากเลยนะคะ Angel of Wealth นะคะ ในเรื่องของนางฟ้าแห่งความร่ำรวยนะคะ อย่างที่บอกว่าคนโสดเนาะยังไม่ต้องรีบหาเงินไปก่อนก็ได้ นะคะ หาเงินไปก่อนเลย คนมีคู่ก็เช่นเดียวกันอย่างที่บอกค่ะ บางทีเนี่ยคุณอาจจะต้องไปโฟกัสในเรื่องของงานหรือมีสังคมของตัวเองบ้าง หรือบริหารเสน่ห์ของตัวเองบ้าง มันจะทำให้ดูแบบถึงคุณมีแฟนแล้วอะแต่ดูมีเสน่ห์น่าค้นหาไม่จบไม่สิ้นนะคะ มันทำให้คนของคุณรู้สึกไม่เบื่อคุณด้วยนะคะRelease นะคะ อะไรเก่าๆเดิมๆก็ปลดปล่อยเนาะทิ้งไปนะคะสำหรับความสัมพันธ์เก่าๆเดิมๆที่มันไม่โอเคอะนะคะ ที่กลับเข้ามานะคะ ปล่อยทิ้งแล้วก็ปล่อยทิ้งไปไม่ต้องเอามันกลับมาอีกนะคะ อะไรที่มันเป็นความรู้สึกที่แบบจบกันแล้วก็ไม่ดีด้วยนะคะ มันเป็นอะไรที่ไม่ได้จรรโลงใจนะคะ ทิ้งแล้วก็ทิ้งเลยแล้วเริ่มต้นใหม่ ไม่ต้องหันหลังกลับไปอีก self fulfilling prophecy นะคะ ผู้ที่กำหนดชะตาชีวิตของตัวคุณเอง คนที่เป็นหมอดูที่ดีที่สุด นักพยากรณ์ที่ดีที่สุดก็คือตัวของคุณเอง นะคะ เพราะฉะนั้น ตัวคุณอะสามารถพยากรณ์หรือกำหนดชะตาชีวิตของคุณได้ ดูสิคะ ตัวคุณมองคุณนะคะ ในลูกแก้วตรงนี้นะคะ เพราะฉะนั้นตัวคุณเนี่ยอยากให้ตัวเองเป็นอย่างไร หมอดูเป็นเพียงแค่บอกว่าอนาคตมันจะเป็นอย่างนั้นอย่างนี้เนาะ มีแนวโน้มที่จะเป็นแบบนั้นแบบนี้ ถ้าคุณทำแบบนั้นแบบนี้ เพราะฉะนั้นนะคะ หมอดูจะให้คุณเลือกเองอยู่แล้วนะคะ ว่าพอรู้อนาคตแบบนี้คุณจะเลือกแบบไหนล่ะ คุณต้องการให้อนาคตคุณเป็นแบบไหน คุณเลือกได้เองทั้งหมดเลยนะคะ เพราะฉะนั้นอนาคตอยู่ในมือคุณ อยู่ที่คุณจะเลือกทำแล้วในเรื่องของความรักนะคะ เลือกแบบไหนอนาคตมันก็ไปแบบนั้นนะคะ เพราะฉะนั้นขอให้เชื่อมั่นในตัวคุณเองนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างมัน การทำนายของหมอดูไม่สามารถกำหนดชะตาชีวิตใครได้นะคะ บอกแค่เพียงอนาคตที่มันอาจจะเกิดขึ้น คุณสามารถเป็นคนเปลี่ยนแปลงชะตาชีวิตได้ หรือเปลี่ยนแปลงคำทำนายของหมอดูได้เลย เพียงแค่คุณเปลี่ยนพฤติกรรมของตัวคุณเองนะคะ ขอบคุณมากๆเลยแล้วไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ